จันทำอะไรต้องมีหลักฐานและก็มีหลักประกัน มีของดีมานำเสนอรู้ไหมว่าดียังไงกล้องวงจรปิดอ่ะร้านนี้ร้าน dius Enterprise จับกิ๊กจับผิดจับโจรจับใจจับได้ทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน
สวัสดีครับในวิดีโอนี้จะเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาของกล้องแอป dius นะครับผมโดยจะมีตัว3เสาแล้วก็ตัว Seal-one เลยนะครับที่เราจะเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาในวันนี้ในวิดีโอนี้นะครับและอันดับแรกเลยข้อหนึ่งเลยที่มักจะเจอกันบ่อยที่สุดเวลาติดตั้งกล้องก็คือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ไม่ได้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในแอปกล้องกันนะครับผม ปัญหาแรกเลยที่จะเจอกันนะครับผมก็คือ Wi-Fi ไม่ใช่สัญญาณ 2.4 ครับผมอย่างในวิดีโอนี้นะครับผมเนี่ยในมือถือผมตอนนี้ Wi-Fi มันเป็น 5G อยู่ ก็ Wi-Fi บ้านนะครับมันจะมี 2.4 แล้วก็มี Wi-Fi 5G นะครับผมถ้าเป็นตัว 5G เนี่ยก็คือจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับตัวกล้องได้เลยครับผมเพราะว่าตัวกล้อง IP แบบเนี้ยเกือบทั้งหมดเลยจะรองรับแค่สัญญาณ 2.4 เท่านั้นครับผม เดี๋ยวลองให้ดูก่อนเวลาเราเข้าไปติดตั้งกล้องปุ๊บเนี่ย มันจะมีชื่อ Wi-Fi ขึ้นมาตรงนี้ ถ้าเป็น 5G คือเชื่อมต่อยังไงก็เชื่อมต่อไม่ได้แน่นอนครับผม
Please input wireless router password. Click OK.
เดี๋ยวลองเปลี่ยนสัญญาณก่อนนะครับ โอเคเราเปลี่ยนจากตัว 5G เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ 5G ครับ ย้อนกลับแล้วก็กลับไปใหม่
Please input wireless router password.
โอเคทำการเชื่อมต่อได้ครับ
Click OK. Network is connecting.
อันนี้กำลังเชื่อมต่อครับ
Please wait a moment.
เชื่อมต่อกรุณารอสักครู่
กำลังต่อแล้ว
เชื่อมต่อกับเราเตอร์ไวไฟแล้ว
เรียบร้อย พอเราเปลี่ยน Wi-Fi จากอีกตัวหนึ่ง
Network connection success.
ที่เป็น 5G เป็นตัวที่เป็น
Please set the login password.
2.4 ก็จะสามารถเชื่อมต่อได้โดยไม่ต้องเสียเวลารอเลยครับถ้าเป็น 5G รอเท่าไหร่มันก็ไม่เชื่อมต่อแน่นอนปัญหาที่2คือกล้องมีอาการเชื่อมต่อค้างเพราะกล้องได้เคยเชื่อมต่อกับเน็ตวงเดิมไว้นะครับ
เริ่มต้นบูตเครื่อง
โดยฟังเสียงจากตัวกล้องได้ดังนี้เลยนะครับเหมือนที่ตัว3 เสากำลังพูดอยู่
เชื่อมต่อกรุณารอสักครู่
ถ้ากล้องพูดว่าเชื่อมต่อกรุณารอสักครู่และไม่พูดว่าเชื่อมต่อกับเราเตอร์ Wi-Fi แล้วแสดงว่าการเชื่อมต่อค้างอาจจะเป็นเพราะว่าเราย้าย จากจุดเดิมที่กล้องเคยติดตั้งไว้ไปอีกจุดหนึ่งซึ่งกล้องก็ยังจำการตั้งค่าของเน็ตวงเดิมไว้อยู่ครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องทำการรีเซ็ตตัวกล้องให้กลับเป็นค่าโรงงานก่อนนะครับ สำหรับกล้องตัว3เสานะครับก็คือจะมีวิธีการรีเซ็ตอยู่ที่ด้านหลังตัวกล้องแบบตรงนี้นะครับจะเป็นช่องรีเซ็ตหรือบางรุ่นอาจจะมี ช่องเป็นปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มรีเซ็ตอยู่ให้กดเข้าไปที่หน้ากล้องข้างใต้ หัวกล้องแบบนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามารีเซ็ตให้ดูกันนะครับผมโดยตัวนี้นะครับให้เอาเข็มแทงซิมที่แถมมาในชุดกล้อง จิ้มเข้าไปที่ปุ่มรีเซ็ตค้างไว้เลยนะครับผมประมาณ 20-30 วินาทีนะครับ จิ้มให้โดนแล้วก็จิ้มค้างไปเลยครับแบบนี้
คืนการตั้งค่ากรุณาอย่าถอดปลั๊กไฟ
เมื่อกล้องพูดขึ้นมาแล้วก็แสดงว่าตัวกล้องเริ่มรีเซ็ตแล้วครับผม เราไปตัวต่อไปเลยจะเป็นตัว Seal-one เป็นกล้องใช้งานภายนอกตัวนี้นะครับผมโดยช่องรีเซ็ตของกล้องตัวนี้นะครับมันจะเป็นช่องเดียวกับ micro SD card นะครับแกะตรงฝายางออกมา
เริ่มต้นบูตเครื่อง
แล้วก็กดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้ได้เลยครับ
เริ่มต้นการตั้งค่า
กดค้างไว้ด้วยนะครับ 20-30 วิเหมือนกัน จนกระทั่งตัวกล้องพูดขึ้นครับ
คืนการตั้งค่ากรุณาอย่าถอดปลั๊กไฟ
เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม
Restore factory settings. Please don't power off.
ปัญหาข้อที่ 3 ที่ทำให้กล้องไม่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะครับ จะเป็นปัญหาจาก Memory Card ที่ใช้เลยนะครับ Micro SD Card แบบนี้นะครับผม ซึ่งต้องขอบอกเลยว่า Micro SD Card แบบนี้เนี่ยครับมีของปลอมเยอะมากเลยนะครับถ้าหากว่าใช้กล้องกับของปลอมเนี่ย มีโอกาสสูงเลยที่จะไม่เกิดปัญหาต่างๆนอกจากเชื่อมต่อไม่ได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเราเสียบเมมไปก่อนแล้วจู่ๆกล้องเชื่อมต่อไม่ได้หรือว่าเชื่อมต่อกล้องไม่ได้เลยให้ลองถอดเมมดูก่อนนะครับแล้วก็เช็คดูว่าเมมที่เราซื้อมาเนี่ยมีรับประกันไหมเพราะถ้าเป็นเมมของแท้เนี่ยมีรับประกันให้อย่างน้อยๆ5 ปีขึ้นไปนะครับบางเจ้าก็จะให้7หรืออาจจะเป็นตลอดอายุการใช้งานเลยครับ ก็จะเป็นข้อ 3 เลยครับที่จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi ไม่ได้ Memory Card นะครับ Memory Card ของจริงของปลอมเนี่ยเดี๋ยวลองตัวอย่างดูจากมุมฝั่งนี้แล้วกันนะครับผมก็จะมีพวกเมมปลอมเมม ที่หน้าตาเหมือนเมมแท้เลยอาจจะมีบางอย่างให้พอดูออกว่ามันไม่ใช่เมมของแท้นะครับผม แต่อย่างที่บอกเลยสำคัญที่สุดก็คือการรับประกันสินค้าครับ ปัญหาข้อที่4นะครับที่ทำให้กล้องไม่สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้นั่นคือ มีการเปิดแอปไว้หลายแอปเกินไปนะครับ จะเป็นหลายๆ ครั้งเลยที่มือถือบางรุ่นที่อาจจะมีแรมไม่พอเนี่ยเวลาเปิดแอปไว้มากเกินไปหลาย10แอปแบบเนี้ยครับจะทำให้กล้องไม่สามารถทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขปัญหานี้ให้ปิดแอปทั้งหมดก่อนและทำการเปิดแอปกล้องขึ้นมาใหม่นะครับผมจากนั้นค่อยทำการเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นอันเรียบร้อยสำหรับการแก้ไขปัญหาเปิดแอปไว้หลายหน้าต่างเกินไปครับ
ถึงจันทำอะไรต้องมีหลักฐานและก็มีหลักประกัน มีของดีมานำเสนอรู้ไหมว่าดียังไงกล้องว จรปิดอ่ะร้านนี้ร้าน dius Enterprise จับกิ๊กจับผิดจับโจรจับใจจับได้ทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน